สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับจะแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมแล้วก็เป็นเกมนะครับสำหรับให้น้องๆอนุบาลหรือประถมนะครับ อ่าได้เล่นกันนะครับ ก็โดยโปรแกรมนี้ผมให้โหลดฟรีนะครับ สามารถโหลดฟรีได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ โดยเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นเกมบวกเลขและลบเลขครับ เราสามารถเลือกประเภทโจทย์ได้ครับ ว่าจะเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับ มีให้เราเลือก สมมติว่าบวกนะครับ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน สมมติว่าเป็นเลือกเป็นลบนะครับ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันเหมือนกันนะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ นี่ฝั่งไหนตอบก็ได้คะแนนไป นี่ครับ คะแนนขึ้นทีม A ทีม B อ่า แบบนี้นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็กดรีเซ็ตเกมได้นะครับ คะแนนก็จะรีเซ็ต ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถไปโหลดได้ครับที่ใต้ล่างคลิป แล้วก็เพื่อนๆคนไหนหรือพี่คนไหนที่เข้ามาแล้วอยากให้เขียนโปรแกรม หรือจะจ้างเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะให้เขียนโปรแกรมฟรีเพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อช่วยเหลือหน่วยงานอะไรก็เข้ามาทักเข้ามาคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอดใต้ล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ